ในแต่ละคนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยปกป้องคุ้มครองตัวเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะไปแห่งหนใด ก็จะติดตามตัวเราไปตลอด นั่นก็คือเทวดาประจำตัว ท่านเหล่านี้จะคอยดูแลปกป้องรักษาดวงชะตาของเราให้อยู่อย่างเป็นปกติสุข เราควรอุทิศผลบุญให้เทวดาประจำตัวทุกครั้งที่ทำบุญ ท่านจะช่วยคุ้มครองและทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตได้ บทกรวดน้ำให้เทวดาประจำตัว เปิดทางและช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เตรียมน้ำสะอาดไว้หนึ่งขวดหรือหนึ่งแก้ว และนำมาจรดระหว่างคิ้ว กล่าวคำอธิษฐานดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทังสัพพะเทวนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า อยู่ณปัจจุบันนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใด ภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี และระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยมาให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะ อย่าเวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่ว ทุกท่าน ทุกตัว ทุกตน ทุกภพ ทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ